โอเคในที่สุดเราก็ได้วิธีการ เรียกไอ้เหี้ยโปเกมอน Shiny สัตว์ใช่ไหมไอ้เหี้ย จากสีเหลืองฟ้าเป็นสีขาวไอ้สัตว์
นี่
เราก็แค่นี่ทำงานแบบนี้อันนี้คือแบบพิเศษจะเป็นสีเหลืองธรรมดานะ
ธรรมดาเป็นแบบนี้
ซึ่งอันเนี้ย limited คือมันหาได้แค่ถึงวันที่19นี้เท่านั้น
ไปปั๊มสิครับรออะไร
มึงอะไปปั๊ม <laughs> กูฟาร์มฟูฟาร์มจะเมื่อยแล้วเนี่ย
กูจะปั๊มมา
เอาวางเลยนะ
เรียก
เอาเลยนะ
เดี๋ยวพึ่งไง
เอ้ยเหี้ยไม่ขังละ
เอ้ยนกสีขาว
เห็นก็สีขาวเนี่ยไอ้เหี้ย บีกีแค่ skin ไอ้สัตว์อารมณ์เหมือนเล่น Apex แล้วมึงมีแต่ skin ปืนอ่ะ มึงไม่ได้ฮิวเยอะหรอกมึงจิกพลิกแบบนั้นอ่ะ มั่ว
อุ้ยใครบอกไม่แรง
ระวัง แรงใช่ไหมแรงกว่าเดิมเหรอ
ไม่กูไม่ได้กินอะไรเลยนี่หว่ากูลืม
ไอ้เหี้ยไปกินไป เดี๋ยวกูนั่งคุบให้ไอ้นี่ให้
มึงก็แค่ยิงไอ้ฮิวมึงมันก็ตัดฮิวไปแล้วเหรอ
กักฮิวมันกักฮิวแต่ไม่รู้กักฮิวเยอะป่ะนะ
แต่ตอนเนี้ยมันจะเต็มแล้ว
แต่มันกิกอยู่กิกฟิกอยู่กิกฟิกอยู่กิกฟิกอยู่
โอ้ no
กูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่
กูสุยเลยแล้วกัน
เฮ้ย
ไม่ติดเลยอ่ะ เฮ้ย mechanic อันใหม่อ่ะนะ
กิก เนี่ยมันเห็นมุมม่วงไหมเนี่ย เอางั้นของมึงใช่ไหม <laughs> เอาของมึงใช่ไหมไอ้เหี้ย
เออมันหลบง่ายขึ้นมา
มึงเล่นผิดตัวแล้วมึงเล่นกับคนที่สามารถพุ่งพลิกใส่มึงได้รัวๆโอ้ยเหี้ยโอ้โหมันก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะเอิร์ธ
โอ้ย มึง ไม่ฮิว
มึงกักเลยมึงกักเลย
มันตัดฮิวยังไง
กักฮิวกูกักฮิวอยู่ไงไม่ครึ่งแล้วเนี่ย ครึ่งแบบครึ่งนิดเดียวอ่ะมึงถ้าเมื่อก่อนมึงแบบเด้งไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
มั่วระวัง
มันหนีไม่ฮิว
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
ดาบกูมันตีไม่ติดโอ้ยจะตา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 ยโอ้ยจะตายจะตาย
มึงไม่ได้อัพสายพลิกป่ะ
เอื้อตาย
มังนำเพกมันนำเพกเอ้ยรีบมารีบมารีบมา
กูเกิดยังไกลเลย
กูว่ามึงต้องสร้างบ้านแถวนี้อ่ะไม่งั้นแม่งตายหากันรัวๆเลย
ไม่เป็นไรกูนอนที่บ้าน
รีบมาแล้ว
ข้ามไปเลย
เอิร์ธใช่ใช่ใช่เอิร์ธแม่งฮิวไม่ขึ้นเมื่อกี้
กูไม่ขึ้นมึงก็ตีมันไม่เข้าเหมือนกันไม่ใช่หรอ
เออรีบมาไอ้เหี้ย
เราวิ่งไป
เดี๋ยวกูคุบก่อนไอ้เหี้ยไอ้เสาฮิวแม่งเยอะเกินไปละ
กูว่ามันแรงกว่าปกติแบบว่าเมื่อก่อนมันไม่แรงเท่านี้นะ
แรงแรงมันแรงกว่าโปเกรู้สึกมันแรงกว่าโปเก เพราะว่าชุดกูก็อัพเกมแล้วไง ชุดกูซู sniper เลยไง
ชุดกูจะแตก ชุดกูจะแตก
มันเป็นหายไปไหนแล้ว
เฮียกู โดนรอบยิงว่ะ
ผมไปหามึงเหรอ
ไม่อะ
มึงไม่ได้ฮิวหรอกมึงกิกพลิกไปสัตว์ หลบหลีกขึ้นโอ้ขอบคุณครับไอ้เหี้ยกูรักมาก อุ้ยเหี้ยอุ้ย
อุ้ยกูมากูจะตาย
กูว่ามึงแรงขึ้นกูว่ามึงแรงขึ้นกูว่ามึงแรงขึ้นแหละ
โอ้โหมันถึกขึ้นกว่าเดิมอีกมึงดูยิงกูฟันมันอะ
ยิงกี่พลิกอยู่ยิงกี่พลิกอยู่ ตาย
ตายไป
กูเดียวพอครับผมให้ผู้เพื่อนเห็นกูเดียวพอไม่ไหวไม่ไหวจริงอ่ะมันยากมากเฮ้ยสีทองเอิร์ธ
เฮ้ย นี่ไงฟิกเกอร์ที่เขาบุกพลัง
โอ้ย ฟิกเกอร์ไอ้เหี้ยของฟิกเกอร์นะ
เฮียหูกระต่ายแสนซน
เฮ้ยเอิร์ธขออย่างงี้ได้ไหมเนี่ยใช่คอ
เฮ้ยเซ็ตกระต่ายอะ
ออสคาเรีย โอ้โหเหี้ย เฮ้ยกูว่ามึงใช้งี้ไหมใช้ไอ้มึงเอาสร้อยไปไหม
เดี๋ยวเอาเซ็ตมันไปใช้เนี่ย
เอาแหวนไปด้วยไปไอ้แหวนนภากูไม่ใช้เลย เอาไปให้หมดเลย
ป้อง เก็บ
มาเดี๋ยวกูไปได้กรุ๊ปให้แล้วกันนะ แล้วเราก็ข้าจะคาดโกธรรมการก็ได้แหละ
ศพกูอยู่ไหน
เดี๋ยวเราลองเรียกโกธรรมการมาเทียบกันไหม
อืม
รอสัก10 นาทีไปทำอะไรก่อนไป มาละ
นี่ มึงอัดไปแล้วใช่ไหม
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยเหี้ยเอาแกกเลยเหี้ยแม่ง แต่มึงบัฟมาแล้วไงมึงก็เลยงั้นจะสู้ไหวแล้ว มาละ
อุ้ย ตีไม่ได้โว้ย อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
นี่ค่อยๆไอ้เหี้ยมันอย่าไอ้โว้ยมาบังดิสัส เนี่ยกูว่ามันง่ายกว่ากันเว้ย
รู้สึก ว่านกปลุกตื่นน่าจะถึกกว่า
งบกึ่งน่าจะถึกกว่าแล้วมึงเนี่ยมึงหิวครึ่งไหมอ่ะเห็นไหมเออ มึงหิวครึ่งไหมเนี่ย ปิกพิกอ่ะ ก็เป็นข้อสรุปเนาะว่าไอ้งบเชี่ยนี่แม่งกระจอกว่ะ
สัตว์
ไอ้
ของแม่งก็ดรอปกากไอ้
ดามชำรุด
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยมีเป็น10แล้วนะแหวนนภาก็มีเป็น10
ยัง